โครงข่ายอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง แล้วก็ในเรื่องของแท็บเล็ตให้กับนักเรียนเนี่ยเพื่อให้เกิดผล ให้มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นนะครับ เพราะเราคิดว่าหัวใจของการนำเทคโนโลยีมาใช้นั้นเนี่ยต้องก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลง นะครับในชั้นเรียนที่เรียกว่าการปรับการเรียนเปลี่ยนการสอนหลักก็คือว่าเดิมเนี่ย เรามักจะใช้เวลาในชั้นเรียนเพื่อ ฟังการบรรยายจากครู นะครับซึ่งใช้เวลา 60-70% ของเวลาไปแล้วทำให้นักเรียนมีโอกาสพัฒนากระบวนการคิดและการมีส่วนร่วมน้อยมาก นะครับแต่ว่า เราจะปรับการเรียนเปลี่ยนการสอนใหม่ก็คือว่า เราจะใช้เวลานอกห้องเรียน เราจะใช้เวลาที่บ้าน เพื่อเป็นการเสริมการเรียนรู้ เพราะฉะนั้นในแนวคิดที่เรานำเสนอในครั้งนี้ก็คือว่าเนื้อหาใดก็ตาม ที่ไม่จำเป็นที่จะต้องเรียนจากการถ่ายทอด ของครูโดยตรง นะครับเราจะเปิดโอกาสให้นักเรียนนั้นได้เรียนรู้เองที่บ้าน นอกเวลานะครับนอกเวลาชั้นเรียน แล้วเวลาที่นักเรียน ได้เตรียมตัวในเรื่องของเนื้อหาและความเข้าใจ เข้ามาสู่ชั้นเรียนนั้นนักเรียนจะเข้ามาพร้อมกับความสนใจความกระตือรือร้น และคำถามที่จะถามคุณครูเพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นการพลิกโฉมการเรียนการสอนในปีการศึกษา 2556 ครับ
ก็จะดำเนินการแบบลักษณะนำร่องหรือว่าทำพร้อมกันทีเดียวอาจารย์
ขณะนี้เนี่ยวันนี้เนี่ยหลังจากที่ได้ ฟังการบรรยายในเรื่องของแนวคิดแนวทางแล้วเนี่ยเราได้เชิญ โรงเรียนและเขตพื้นที่นะครับที่ได้มีการทำงานในรูปแบบแนวทางใหม่เนี่ยมาหลายแห่งด้วยกันเนี่ย เราคิดว่าเราพร้อมที่จะจัดทำคู่มือแนวทางให้กับโรงเรียนต่างๆได้นำไปใช้ในช่วงของการเปิดภาคเรียนได้เลย นะครับยกตัวอย่างเช่นเรามีปัจจัยองค์ประกอบที่มีความพร้อมรอการนำไปใช้อยู่หลายส่วนด้วยกัน 1 คือเรามี เนื้อหาที่เป็นคอนเทนต์แบบอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับ จัดเตรียมไว้ นะครับอันที่2เรามีวิดีโอที่เป็นไปตามแผนการสอนนะครับ200 วัน นะครับครบถ้วนทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้คือปัจจัยที่เราคิดว่าเด็กไม่น่าจะต้องรอ ที่จะเรียนจากครูโดยตรงนะครับเด็กสามารถที่จะได้ ไปเรียนรู้นะครับแล้วก็ ตั้งคำถามต่างๆพร้อมที่จะเข้าสู่กระบวนการเรียนการสอนในชั้นเรียนที่ดียิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเพียงแต่ว่าเราทำคู่มือแนวปฏิบัติให้โรงเรียนไปพิจารณานะครับเราก็จะมีความพร้อมเพราะฉะนั้นถ้าเราปฏิรูปการใช้เวลาในชั้นเรียนได้เนี่ย นะครับจากนี้ไปเนี่ย นักเรียนจะมีโอกาสได้มีส่วนร่วมนะครับและพัฒนาการคิด แล้วก็การแก้ไขโจทย์ปัญหาต่างๆได้มากขึ้น ซึ่งเป็นจุดอ่อนและก็เป็นโจทย์สำคัญที่ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเนี่ยได้มอบหมายภารกิจนะครับคือว่าให้ส่งเสริมกระบวนการคิดวิเคราะห์ให้กับนักเรียน แล้วก็จะทำให้นักเรียนมีสมรรถนะที่เหมาะสมกับการเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในอีก2 ปีข้างหน้าแน่นอนว่า ถ้าเป็นไปได้นะครับสื่อที่มีความหลากหลายที่สุดก็คือผ่านทาง virtual นะครับทางอินเทอร์เน็ตนะซึ่งก็จะต้องอาศัยปัจจัยเรื่องของความพร้อม ในเรื่องของอินเทอร์เน็ต แต่ว่า เราก็ยังใช้รูปแบบทางเลือกอื่นๆ เช่น เรามีวิดีโอนะครับที่พร้อมจะเผยแพร่ผ่านทางโทรทัศน์ทางไกลที่เป็น OBEC Channel ซึ่งจะมีการสอน 200 ชั่วโมงเนี่ยพร้อมเลยครับที่จะให้นักเรียนได้เข้าถึง และนอกจากนั้นเนี่ยก็จะมีเนื้อหาที่เป็น electronic file ที่เป็น content ที่ลงอยู่ในแผ่น นะครับที่เป็น Handy Drive นะครับนักเรียนก็สามารถที่จะโหลดลงไปในเครื่องได้ ก็เรียกว่าอาจจะมีความต่างอยู่บ้าง แต่ว่านักเรียนทุกคนมีโอกาสจะเข้าถึงสื่อการเรียนการสอนได้เพียงพอครับ